สวัสดีแฟนช่อง ShortcutRedDevil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม พรหมลิขิตคาดเอริค เทน ฮากอาจโดนเด้งวันเดียวกับโชเซ่ มูรินโญ่ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะโดนไล่ออกในวันเดียวกับโชเซ่ มูรินโญ่โดยตัวแปรสำคัญอยู่ในเกมแดงเดือดปะทะลิเวอร์พูลกลางเดือนธันวาคมนี้ผีแดงตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหลังออกไปแพ้โคเปนเฮเกน สามต่อสี่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งบ๊วยกลุ่มมีเพียง สาม คะแนนเท่านั้น และจำเป็นต้องบุกชนะกาตาซารายที่อิสตันบูลให้ได้ เพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผลงานของเอริค เทน ฮากในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าน่าผิดหวังอย่างยิ่ง โดยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แพ้ไปแล้ว ห้า จาก สิบเอ็ด เกม ทำให้แมนยูรั้งอันดับ แปด มี สิบแปด คะแนนในตารางลีกสูงสุดเมืองผู้ดี โดยห่างจากท็อปโฟร์ หก แต้ม และตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูง เก้า แต้มสำหรับตอนนี้แมนยูมีคิวลงเล่นในเกมลีกนัดสุดท้ายรับมือลูตันทาวน์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์โดยหลังจากเกมลีกหวนกลับมาแข่งอีกครั้ง ทีมต้องเจอกับงานสุดหินนั่นก็คือไปเยือนเอเวอร์ตัน กาตาซาราย แชมเปี้ยนลีก และนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก หลังจากนั้นเตรียมทำศึกใหญ่รับมือเชลซีในบอลพรีเมียร์ลีก บอร์นมัธ บาเยิร์นมิวนิกแชมเปี้ยนลีกที่ระอุงละครแห่งความฝัน ซึ่งเกมกับเสือใต้อาจเป็นแมตช์สุดท้ายในถ้วยใบโตยุโรปฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ ส่วนโปรแกรมที่ต้องบอกว่าหินที่สุดก็คือแดงเดือดลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของมูรินโญ่ในการทำหน้าที่กุมบังเหียนเรดเดวิลเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยตอนนั้นทีมแพ้คู่อริตลอดกาล หนึ่งต่อสาม ในวันที่ สิบหก ธันวาคมก่อนที่เฮียโมจะโดนได้ออกในอีก สอง วันถัดมาขณะที่เอริค เทน ฮากอาจจะเจอชะตากรรมชีวิตแบบเดียวกับมูรินโญ่ในเดือนหน้าถ้าผลการแข่งขันของทีมยังไม่กระเตื้อง ที่สำคัญถ้าแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้มีความเป็นไปได้สูงกุนซือชาวดัตช์จะโดนเฉดหัวออกพ้นตำแหน่งในช่วงเช้าวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่น นั่นหมายความว่าเขาจะถูกไล่ออกในวันเดียวกันกับมูรินโญ่เมื่อ ห้า ปีก่อน ShortcutRedDevil